สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเป็นก้อยซี้นมึงแน่อุ้ยหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วหัวหอมหอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องมากินข้าวนำกันกับจ่าบอลครับผมพี่น้องมาครับพี่น้องบัดที่นี่แซ่บๆนำกันกับจ่าบอลเท่านั้นแล้วพี่น้องมื้อนี้ก้อยซี้นเด้อมื้อนี้ <laughs> เมนูแซ่บๆมาฝากมาต้อนพี่น้องมื้อนี้ โอ้มื้อนี้พี่น้อง โป้เน็กคำใหญ่ๆ <laughs> บ่ได้กินโดนละ แน่ ลืมตัวพี่น้องมื้อนี้ผสมเอ็มร้อยเปิดฝามื้อนี้ <laughs> บาดคอหินหินคือเก่าบ่ได้ถอนโดน <laughs> นี่แหละพี่น้อง เอาเสียบๆนำกันนิ้วโป้เน็กจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยบ่เกรงใจไผพร้อม ผักหนอก ครับ ครับ อยากเป็นเครื่องๆหน่อย <laughs> เซาเครื่องแล้วบาดนี้ ได้การแล้วบาดนี้ <laughs> โอ้แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ได้ก้อยซี้นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คำใหญ่ๆนี่โปใส่เลย ปกตินี่ได้กินแต่งานบุญเด้อพี่น้องเด้อก้อยซี้นนี่มื้อนี้จัดเต็มๆให้เจ้าของเป็นพิเศษ <laughs> เนื้อเพิ่นเฮ็ดมาใหม่ๆ เอามาก้อย ดังคัก ผู้ก้อยก็ฝีมือขนาด ถูกใจเลยแนวนี้ นี่พี่น้องโอ้ย ผักกับกะ นั่น ภรรยาเพิ่นเตรียมให้พี่น้องมื้อนะเต็มเลย เตรียมให้จ่าบอลมากินแซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่งซั่นแหล้วพี่น้องมื้อนะ มื้อนี้ไคแหน่จักหน่อยแดดออก <laughs> แต่ละมื้อนี่โอ้ยหายากขนาดเด้อมื้อแดดออกนี่พี่น้องเอ้ย มันยามฝนเนาะต้องเข้าใจนำกันล่ะ เอาเหน็บคำใหญ่ๆพี่น้องใส่โลด เอา ก้อยซี้นใส่เที่ยงล่ะพี่น้องมื้อนี้มันจั่งแซ่บ <laughs> ส่วนมากจ่าบอลบ่ค่อยได้เฮ็ดจักเทื่อเลยพี่น้องเมนู เป็นลาบเป็นก้อย ส่วนมากสิเป็นจุไปเลยนะ อันเมนูนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ด ตอนเฮ็ดแล้วมันก็แซ่บแล้วตัว <laughs> ซัดคำใหญ่ๆโลด แบบไม่เกรงใจใคร กินคือจังจ่าบอลกินนี่ไปกินนำหมู่บ่ได้เด้อพี่น้อง นำหมู่คำเขาต้องน้อยๆเด้ รุ่นนี้เด้นำหมู่อะ มันกินนำจ่าบอลกับพี่แล้วบัดทีนี้ เติมเข้าไปอีกบัดทีนี้ คุยแล้วบัดทีนี้พี่น้องพี่แล้ว <laughs> กินนำหมู่บ่ได้จังซี่ เขาสิเสียงตาเบิ่ง <laughs> นี่ล่ะคำเขาหน่วยเฮาบักตูมเพิ่นว่า <laughs> กินนำหมู่บ่ได้ลักษณะนี้กินนำหมู่ต้องยอมๆเอา นี่กินนำหมู่ น้ำรองคอแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก้อยซี้นเมนูมักเลยเด้อครับพี่น้องจ่าบอล ก้อยซี้นนี่บ่ต้องห่วงเลย ประจำ มื้อนี้สั่งพิเศษเลยมันก้อยให้ เบิดนี่ก็พุ่นละพี่น้องเกือบโลคือกัน <laughs> แขกบ่ได้รับเชิญก็ได้ <laughs> บินไปบินมาเลย ขึ้นอยู่ที่ผู้มักเด้อครับพี่น้องเมนูเนื้อนี่เนาะบางคนเพิ่นว่าบ่กินดิบก็ต้องขอโทษขออภัยเพิ่นพร้อมแต่จ่าบอลก็ มักดิบแหน่จักหน่อย <laughs> เอาครับพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลกะหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่านะครับเนาะ มากินสู่เบิ่ง มื้อนี้ได้เป็นก้อยเนื้อแซ่บๆ พี่น้อง รสชาติบ่ต้องถามถึง ต้องมาลองกับจ่าบอล จั่งสิฮู้ว่ามันแซ่บส่ำใดแล้วพี่น้องเนาะ ผักกับผักหญ้าก็เต็มหนึ่ง เอา จั่งใดจั่งใดคลิปนี้ก็จ่าบอลก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินทางใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าซั่นแหล้วพี่น้อง เอา ก่อนสิลาพาจาก ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สู่คู่สู่คน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม